นิทานชาดกว่าด้วยมิตรธรรม พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภถึงพระอานนทเถระและการที่พระเถระได้รับผ้าสาดกจำนวนมากจากพระราชาแห่งกรุงโกศล ตรัสพระธรรมเทศนานี้เพื่อสั่งสอนให้รู้ถึงความสำคัญของมิตรภาพและการตอบแทนบุญคุณด้วยความซื่อสัตย์และกตัญญู ในช่วงที่พระอานนทเถระประทับอยู่ในพระราชวังของพระราชาได้รับผ้าสาดกจากพระราชา ทรงพระกรุณามอบให้จำนวน 1,000 ผืนราคาผืนละพัน พระราชาเองได้พระราชทานผ้า500 ผืนแก่พระเทวีของพระองค์นางเหล่านั้นได้นำผ้าสาดกไปถวายแด่พระอานนทเถระแต่พระเถระก็ไม่ได้นำผ้าเหล่านั้นมาห่ม ให้พระราชาเห็นเมื่อพระราชาทรงทราบถึงเรื่องนี้ จึงตรัสถามพระเถระด้วยความสงสัยว่าทำไมพระเถระไม่ได้นำผ้าสาดกที่ได้รับมาใช้ พระอานนทเถระจึงตอบว่าพระเจ้าข้าผ้าสาดกเหล่านี้ได้รับจากพวกเทวีเหล่านั้น เพื่อนำไปให้แก่ภิกษุผู้ที่มีจีวรเก่าๆซึ่งยังสามารถนำไปใช้ได้ ผ้าผืนเก่าจะถูกนำไปใช้ต่อไปเช่นทำเป็นผ้าห่มผ้านุ่งหรือผ้าปูพื้นเพื่อไม่ให้ของที่ได้รับมามีค่าเสียไป พระราชาทรงทราบคำตอบของพระเถระและทรงเห็นด้วย จึงทรงให้พระเถระรับผ้าอีก500 ผืนและถวายด้วยความยินดี พระเถระได้แบ่งผ้าสาดกจำนวนมากนั้นไปให้แก่ภิกษุผู้มีอุปการะในพระวิหารและภิกษุหนุ่ม ที่มีอุปการะมากแก่พระเถระเช่นการทำความสะอาดพระวิหารการเตรียมน้ำสำหรับใช้ในพระสงฆ์การถวายไม้สีฟันและอื่นๆพระเถระจึงเห็นว่าเขาควรได้รับผ้าเหล่านั้น เพื่อเป็นการตอบแทนความดีที่ได้ทำไว้ ภิกษุหนุ่มที่ได้รับผ้าเหล่านั้นก็ได้แบ่งให้แก่ภิกษุผู้ร่วมอุปัชฌาย์ของตนจนกระทั่งทุกคนได้รับผ้าสาดกอันมีคุณค่า หลังจากนั้นพระศาสดาทรงนำเรื่องราวในอดีตมาเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชย์ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ในอดีตเสวยพระชาติเป็นราชสีห์อาศัยอยู่ในถ้ำเขาวันหนึ่งราชสีห์นั้นตกหล่ม และไม่สามารถขึ้นมาได้ จึงร้องขอความช่วยเหลือจากสุนัขจิ้งจอกที่ผ่านมา สุนัขจิ้งจอกยอมช่วยยกราชสีห์ขึ้นจากหล่ม และเมื่อราชสีห์รอดชีวิตจากหล่มได้ก็ถวายเนื้อแก่สุนัขจิ้งจอกเพื่อเป็นการตอบแทนในความช่วยเหลือแต่สุนัขจิ้งจอกกลับตอบว่าจะเก็บเนื้อไว้ให้กับเจ้าของของตนเอง เพราะความซื่อสัตย์และกตัญญูที่มีต่อราชสีห์ การตอบแทนความดีและการให้ด้วยความกตัญญูนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังเช่นการที่พระเถระให้ผ้าแก่ภิกษุที่มีอุปการะหรือการที่ราชสีห์ให้รางวัลแก่สุนัขจิ้งจอกที่ช่วยชีวิตตนเอง ทั้งหมดนี้สอนให้เรารู้ว่า มิตรธรรมและการตอบแทนบุญคุณเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติในทุกอย่าง พระศาสดาทรงสอนว่าผู้ที่ทำดีและตอบแทนด้วยความกตัญญูนั้น ย่อมได้รับผลบุญในที่สุด และตรัสถึงมิตรธรรม ในครั้งนี้เพื่อเป็นคำสอนแก่ภิกษุทั้งหลายให้เข้าใจถึงความสำคัญของการมีมิตรที่ดี และการตอบแทนความดีด้วยการทำความดีอย่างสม่ำเสมอ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มา เพื่อประกาศอริยสัจและประชุมชาดกเมื่อจบพระธรรมเทศนาภิกษุบางพวกบรรลุอริยสัจเป็นโสดาบัน สกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ สุนัขจิ้งจอกในชาดกครั้งนั้นได้เป็นพระอานนท์ ส่วนราชสีห์ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระตถาคต